จอดรถสะดวกสบาย
ก่อนเดินทางไปงานนะคะ แวะทานข้าวนะคะ
กาแฟ นี่เสร็จเลย
ร้านอะไรนะพ่อ
กาแฟไง
ครัวอีสานบ้านเฮา
ครัวอีสานบ้านเฮา
นี่แหละก็สดน้ำ
ถึงบ่ล่ะ
ถึงบ่ ถึง มาสลับกัน
เอาไปไปทางบน
เอาส่วนอันนี้บ่มาก่อน
ถึงไหน
จึงใด
แต่พี่
เดี๋ยวรอ ส้มตำเผ็ด
เดี๋ยวกิน
เก็บอันนี้เลยจ้ะ
เหมือนมันหายไป
เหมือนมันหายไปแล้ว อุ้ย
ๆเอา
อุ้ยพอชิตา
สั่นละมือน่ะ
เป็นผู้สาวดิ
เห็นผู้สาวบ่ได้
มือใหม่สั่น
ตายเห็นผู้สาวอุ้ย
เห็นแล้วผู้สาวบ่ได้เลย
ร้องนั่นต้มหัว
เชื้อโรคมันไม่ทันเขาหรอกเองไว
ต้ม โอ้
ขอบคุณค่ะพ่อ
ต้มยำหัวปลาปลาเก๋าไหม
หยุดเชื้อโรคหยุดทำงาน
ต้มยำปลาเก๋า กินแล้วจะเก๋าไหมล่ะ
หาแนวร่วมบ่ว่าแหละ
<laughs>
อืม
อุ๊ยกลับกล้องได้ด้วยนะเตง
คนน้ำมันฮอด
อ๋อคือดีแท้ปาด หน้าใสกิ๊ก
นี่
หาใส่อีก
คุณน่ะ
มื้อแลงครับพี่น้องปราจีนมาพ้อกันครับ วัดสะดูศรัทธาธรรม
อุ้ย
ตำบลกบินทร์บุรี
คำโปมแต่สาว
ใช่กินอะไร
จังหวัดปราจีนบุรี
ไปกินกับไม่หลายๆเนื้อก็โคงกินน้อยเดียว
ถูกต้อง
มันบ่อ้วน
เออ ถูกต้อง นี่ผัก ผัก
รสแป้ง
เมื่อกี้กินบ่เนี่ย
ตีน
ตอนเย็นก็กินไฟเบอร์กับแม่บี
เออ กินไฟเบอร์กับแม่บี มันจะไม่ค่อยหิว
นี่ แต่แม่น้อยอยู่นี่บ่ได้เลยต้องเอาก่อน
ตูดตูด
พ่อเอกน่ะล่ะมากงานไม่หน่อย
ดาบไก่
ตูดไก่
มันหอยมาหน่อยแล้ว
โอ้ยเราเบิ่งทุกคลิปจ้ะ FC
อยู่ที่บ่
บ่ข้ามโฆษณาเลย
ว่าข้ามโฆษณาระเบิงสุด
รู้กับคนงามว่ามันจะ
ไม่มีข้ามโฆษณาค่ะ
FC ตัวยงเนาะ
ใช่
แม่ฮักนะ
ข้างน้องครูจ้ะ
แม่ฮักพ่อเอกได้ปะแม่ฮักน้อง
แม่ฮักเอกน้องครัว
ไม่หาเอ็นของครู
นี่แม่น้อยมากอยู่นี่ เป็น กับผัก
ต้มปลาเก๋าวะ
สั่งไปอันนั้นเลยนะผมนะครับ
อ๋อสั่งแล้วมา
เอ้ยสั่งต้มปลาคัง เราจะรอกิน
มือจับเลยลูก มือจับเอาเลยเราค่อยไปล้างมือ
เราจะรอกินส้มตำ
ต้องมือจับ มันต้องฉีก
แม่จ้ะอันนี้ต้องเอา
ใช่
แต่บ่จับบ่ฉีกมันบ่
ปีก
มันบ่ทั่วมันกินบ่ม่วนน่ะต้องดึง เห็นบ่หนังจีนเนี่ยเห็นบ่เขาโยกกัดเอาเนี่ย
หนังไทยโหดกว่าเด้ หนังไทยคำเดียวโยนถิ่มเลยเด้
ปิ้งไก่คิดพ่อ
โอ้ยปิ้งไก่เสีย
อังกอร์ไหมจ้ะ
เอออ้ายคนนั้นน่ะเนาะ
แม่น
ภาคใดก็อันปิ้งแต่ไก่
ปิ้งไก่เห็นไหมอังกอร์ไหม
โอ้ยปิ้งไก่มันเสีย
เออเบิดเท่ากับสั่ง
อ้ายคนนั้นน่ะปิ้งแต่ไก่
เบิดเท่ากับสั่งไหม
อีหลาเกิดท่านหนังอังกอร์บ่บุ
อืม เออฉันอยู่จะจำได้ลางๆแล้วบัดตอนนั้น
ท่านแต่อันเปาวุ้นจิต
เอาคุณจิต
เปาวุ้นจิตแสดงว่าเฮียนี่เบิ่งช่องสาม
หือ แม่น บ้านเราเบิ่งช่อง 7
แต่เขาสั่งไหม
วันเท่าเบิ่งสอง
มาแล้วมาแล้ว เผ็ดเผ็ด
ส้มตำวะ
ตำเล้าแบบ
วางลงเลย
ตำเล้าเผ็ดเผ็ดบ่ใส่น้ำตาลนะครับ ครับ
เอาแบบเผ็ดอีหลีบ่
เผ็ดแบบ
ตำกุ้งสด
อันนี้ตั้ง
อันนี้เด็กน้อยนะ
เอาไปให้อุ๋งอิ๋งเด้อ
นี่ล่ะ พอแล้ว
โอ้ภาพชัดเจนเลย
เฮ้ยจะกินน้ำลาบ่
บอกว่าถ้ากินน้ำ
จุดสุดท้ายเนาะ ก็ตุ้งอยู่ให้ครับ ใกล้
เป๊ปซี่
ขอบคุณค่ะซีส
ตอนแรกว่าจะไปร้านนั้น มันแดดโหด
มันแดด
อืม
ร้านนี้ล่ะเพื่อนมันคือแบบแซ่บ
อยู่ริมน้ำอะ แต่มันเป็นอาหารอยู่
ลืมไปเลยว่าที่นี่มีร้านนี้ บ่ได้มาโดนบ่จ้ะ
จำไว้
เร็วด้วย
ประมาณเดือนนึงแหละ
บ่ได้มาโดน
มันตำบักหุ่งแซ่บ
แซ่บร้านนี้เคยมาแล้ว ฝีมือยังคือเก่า
ว่าไปตรวจแปลงเงิน ข้างน้ำ
เป็นยังไงพ่อ
แปลงอ้อย
ตำบักหุ่งแน่มึงกับนี่แหละ สีสัน
อร่อย
ไก่มันจับ
ไก่แซ่บดีเนาะใหม่ดี
ไก่แล้วแซ่บเนาะ
มันเอาบ่ได้บ่
มันนี่ข่อยเคลียร์เองนะเลย ยังอยู่บ่ไหว
แซ่บทุกอย่าง เรื่องกับที่รถกลับบุรีรัมย์อีกรอบนึง
มันก็สิแถวๆ
ไม่ได้แล้ว
แถวๆหม้องเก่าบ่
แถวแถวหม่องเก่าเลยบ่จ้ะ
ตำบลหยัง
ตำบลหัวถนน
มองเก่าเลยอยู่ในเมืองเลยถนนหัก
อืมหม้องที่เราไปพักเลยล่ะ
เออ
มันขึ้นตำบลหัวถนนน่ะ
บ่ไกลจากหม่องเก่าบ่ได้หมายถึงบ่ไกลจากตรงนี้
ถนนหัก
หักด้วย
หัวถนนอยู่ไหนวะ
ก็หัวถนนเด้มันขึ้นตำบลหัวถนนเด้พ่อ
ปนแซ่บบ่
แต่ว่า
อากาศกำลังดีเลยช่วงนี้ เย็นสบาย
มาฮอดกบินทร์บุรีได้กินไก่ย่างเขาสวนกวาง
เลิศ ส้มตำก็แบบแซ่บ
กุ้งแช่น้ำปลา
กุ้งแช่น้ำปลา ขอบคุณครับ
กุ้งสดๆ
อืม
มักแต่ผักเขาเจ้าหลายหลายแหม
คือบ่สั่งผักซั่น
ลองก่อนหมู่เด้อ
เอาเลยจ้า
เลย
เอาผักนำแหน่ <chuckles> โอ๊ย
ต้องกินมะระนำ
เอาตอนไหน
นี่มัน นี่โต๊ะแก้มมันน่ะ
เออสั่งอีกอยู่
แซ่บบ่
ไอ้สั่งไก่อีกอยู่
แต่ว่าไก่แซ่บอีหลีเนาะเป็นอย่างพอดีเลย
ตำส้มบ่ทันมาอยู่
แห้งๆดีเนาะ
อย่างพอดีเลยไก่ยังใหม่
ใช่ เขาย่างแห้งแบบ
แซ่บ
มันบ่แบบแฉะๆนั่นนะ มันแห้งพอดีอะ ตำส้มก็แซ่บเด้อ
เหลืออีกเมนูหนึ่ง ต้มยำ
ปลาเผ็ดอยู่
มาทำ เมนูสุดท้าย
บ่เคลียร์เม็ดพริกออกเลยลูก
กับตำบักหุ่งหมอพันตะอีกเมนูหนึ่งเนาะแบบเผ็ดเนาะ
หลายบ่เรียนนะ
แบบเผ็ดเลยบ่
เรื่องครับวัดสระดู่ศรัทธาธรรม ตำบลกบินทร์บุรีอำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี นั่นนี่เพิ่นเอามาแล้วบ่แม่นบ่พอสิตาเดี๋ยวว่าง
ได้หลายไก่อะ โปรตีนนะ มาแล้วตวห
มาแล้วมาแล้ว หมอนเอาอะไรอีกไหม
รุ่นเผ็ด มีรุ่นเผ็ดกับรุ่นบ่เผ็ด
ว้าว
อันนี้รุ่นเผ็ด
เอาใด
อันนี้ปูปลาร้ารุ่นเผ็ดใช่ไหมคะ
โอ้ตัวนี้เป็นตาแซ่บเลย
ถ้าว่ารุ่นเผ็ดอันไหนเขาก็ว่าเผ็ดแล้วได้พอ
สังเกตสีน้ำ แซ่บ
น้ำปลาแหลก
ถ้าเป็นปลาแดกตอนนึงแซ่บ
อิงมาแต่งอิงมากินตำส้ม
เพราะว่ากินแล้วเสียงมันสิออกเด้
กินเผ็ดเสียงมันสิ
มันไอ้นี่ไง
พริก
ระบบอันนั้นเฮามันสิอันนี้นะ
ขยาย
สมมุติว่าเฮาเป็นหวัดเป็นหยังมันสิ โล่ง
สีสวง
มันสิโล่ง
ละลายเสมหะ ภาษาเหนือเสมหะภาษาเหนือเอิ้นว่าจั่งใด
เสมหะ
ครับเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า
ภาษาเหนือบ่
เอาคือว่าปิด
ฝากพี่น้อง FC ทุกหม่องทุกบ่อนครับวัด 31ยังสั่ง
สเลก
ทันอยู่ครับ
สเล็ก
ตอนนี้
โอ้
เปิดรอบเต็มโต๊ะ
ภาษาอุบลเนี่ย
ถึงวันที่23
ภาษาอุบลว่าไง
สเล็ก
หืม
เหลือเธอ
ภาษาชัยภูมิเนี่ย
มากอ่ะ อยากเรียนทางเรียนกับทักสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ว่าอย่าง
กินข้าวอยู่
กินข้าวอยู่
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โตเกียวมิวสิก
พ่อชิตะก็มาถามถึงหม้องถึกช่วงเนาะ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับ
สเลด
โอ้ยพ่อ
ฝากพี่น้องติดตามมาด้วยครับช่องของเรา
บักกวยเต้
บักกวยเต้นะภาคเหนือ
ภาคเหนือบ่
บ้านหนูบักกวยเต้คือมะละกอ
อ๋อ บักกวยเต้ อ้าว ไม่ใช่มะเขือเทศเหรอ
ไม่ค่ะ บักกวยเต้คือมะละกอ
อ๋อเหรอ
พอชิตะเคลียร์พื้นที่เพื่อนเนี่ย
บักกวยเต้คือมะละกอ
ลำงาน
ลำปะเหลือ
ปลาคัง
ล้ำขนาด
เดี๋ยวจะจีบนะ
ต้นน้ำมันห่อน
เอากระดูกมาใส่นี่ลูก
สวัสดีครับ
โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีจ้า
ไปไป
ว้าว
พอดี